สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ล่าสุดพี่ชิดกลับมาแล้วนะฮะ FC พี่ชิดกลับมาแล้ว กำลังวางโครงการว่าจะเอายังไงนะครับ ช่างพงจะได้ สร้างให้ถูกใจนะ FC
เอาเลยไหม
เดี๋ยวจะได้ช่วยกันผสมปูนกับกัปตันนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเพิ่นคุยกันไปก่อน ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวไป หน้างานกันต่อ ก็จะทยอย นะครับทำคลิปแล้วก็มาอัพนะครับแล้วก็ทำคลิปแล้วก็มาอัพนะฮะ เอาเลยเหรอกัปตัน อ๋อพักกินข้าวก่อนเนาะ อ๋อโอเค
ไปเอาใต้มานั่นรถเข็นน่ะนะ
นะเมื่อกี้เขา ขนอิฐแล้วอาชิต <laughs> เมื่อกี้เราขนอิฐกันแล้วนะ FC นะ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง adisornfamily นะครับ ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือนะครับผมล่าสุดตอนนี้หลังจากที่เราขนอิฐบล็อกมาช่วงหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อว่า เอายังไงต่อนะครับ พี่ชิดจะเอาท่อลงก่อนหรือเปล่า หรือจะเอาไว้นี่นะครับ
แล้วพ่อกันให้ยังอยู่เดี๋ยวนะ ต่อลง
มาเอาลงก็ได้มา นี่ FC ไป ขนท่อลง นะ
อ๋อมีแค่นั้นนะคะก็มีแค่นั้นนะคะ
โอ้
น่าจะเป็นท่อเก่า
ท่อ PVC นะคะ
แม่เห็นตอบพี่บอ เห็นตอบตามเล็บพี่บอ
คอยเบิ่งแล้วหม้อออกคือกัน ความหนาพอกัน
น้อยๆนะ
แต่ว่ามันถูกที่ตรงเม็ดสี ถ้าสีฟ้าเข้มมันจะแพงกว่า5 บาท อันนี้สีนี้มันสีอ่อน สีอ่อน
อีหยังจากสีมาเฮ็ดหลอดว่ะ ก็ขอลดราคา
มันราคา ต่างกัน5 บาท
ราคาถูกกว่า
แม่นพอ จะเจ้าเขาเอานี่แหละเนาะ
ความหนาพอกัน ความหนาเท่ากันครับเบิ่งแล้วหม้อปอความหนาเท่ากันเบิด
ครับ
จะไปต่อไตเรซิน
แต่สีมันต่าง
เอาไปต่อไหน
นี่เดี๋ยวไอ้
เออเอาสมปูน
ตัวน้ำอยู่นี่เดี๋ยว
ไปใช้เอาไป
ตั้งว่า
เอาเป็นหยังรักได้
พูดเหรอ
นะ
ไม่ใช่
เอาว่างไว้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไม่กินหรอก
ไว้เปิดสมปูน
เนี่ยเพราะว่าว่างไว้ปุ่นข้างหลังกูนะ
ฮะ
ว่างไว้มันพอแล้วเขาเจ้าคุณแม่
พูดนะโยนลง
ตอนนี้ก็กำลังต่อท่อนะครับ
อันนั้นก็ตัดเอาไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นนะ มันตั้งกว้าง
มีแต่ใบตัดเหล็กอะ
โอ้อันนี้เหรอ
อืม
เงินแผ่นเสียงใช่ไหม
ตกใจเลย
โอ้
จานบินไปเลยนะคะ
จานบิน <laughs>
กล้าตัดไหม
โอ้โห
โอ้ กลัวมือมากเลย
เอิญอาทิตย์มาเบิ่งเอิญอาทิตย์มาเบิ่ง
จะซื้อยังมากวันสิ
ไม่มีใบตัดไอ้กระเบื้องเนาะ
อืม
ผมมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เอามา
พ่ออยู่บ้านเราอะกี่แผ่นนั่นน่ะค่ะ ใบอะไรพี่
เอาใบตัดนะใบตัดเหมือนกันนี่แหละ
พิชิตพิชิต
ไอซีไอซีเขาเอิ้นเจ้านะมันหนีด่วน
เอาใบตัดกระเบื้องมาหน่อย
ตาชิโตนเนาะสูไปซื้อหยังก็บ่ถือ
ง้างหักเลยไหม หักออกเลยไหม
ฮักเอาโลดกัปตัน
ถึงขนาดจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมันจะหักแล้ว
โอ
โอ้มันร้าว
มั้นจะร้าว
ต้องกรีดนิดนึง
ต้องเอามีดกรีดไหม
ใช่ เอาใบตัดตัดเลยครับ เพราะว่ามันจะแตกเข้าไปข้างใน
ไม่ต้องตัดเลย กรีดพอเป็นร่องนะ
อืม งานนี้ต้องใช้ช่างใหญ่นะช่างพงนะครับ
อืม
โครงการผสมปูนก็ชะลอไปก่อนเนาะ
สรุปแล้วนะคะไอชิดก็ เอาอย่างที่เราคิดให้นะคะ เพราะว่า
อืม
สบายสบายนะสไตล์ปากแปรพี่น้อง ยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ บ้าน ของพิชิตนะ FC นะ พื้นก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ FC ไม่ได้ใช้ตัวขาตั้งใหญ่มา อาจจะเด้งเดียงดางสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการรื้อถอนนะบ้านพิชิตนะฮะ เพื่อที่จะต่อเติมรีโนเวทใหม่นะ FC
เดี๋ยวก็แบบเครื่องเชื่อมก็ได้สามพง คุณหามิการเตะทำได้หลักฐานเลยนะ
พิชิตกำลังจะไปเอา
เฮ้ยซื้อตรงนั้นก็ได้ ไปเอากับพี่เน่งไหม ไปเอากับพี่เน่ง
โอ้จะไปเอากับพี่เหน่งนะฮะ ล่าสุดนะฮะถึงกับต้องตัดนะครับตัด เนื่องจากว่าจะต่อเติมห้องน้ำนะ FC ทำไมต้องตัด จะทำห้องน้ำนะครับ FC ทำห้องน้ำให้กว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าพื้นที่เหลือนะครับ ถ้าไม่ต่อห้องน้ำออกมาก็จะเสียดายนะครับ ห้องน้ำเดิมที่อยู่ที่กกอกจะแคบนะครับ ตัวใหม่ก็คือยังมีพื้นที่นะครับ ก็จะทำการก่อห้องน้ำนะครับ ก่อห้องน้ำออกมา ตอนนี้ การทำประปาก็พี่ชัยกำลังดำเนินการนะฮะ ต่อน้ำ เนื่องจากบ้านหลายหลังนะครับ ต้องใช้การต่อข้อต่อเยอะนะครับ ต้องใช้ระยะเวลานะครับ ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ล่าสุดที่ โคกหนองนาลุงพลนะครับ กับการก่อสร้างบ้านยูทูบเบอร์นะครับ FC ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee ด้วย 0927947526 สั่งได้ในนามช่อง adisornfamily นะครับ สวัสดีครับ